สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูน้ำพริกหนุ่มค่ะ น้ำพริกหนุ่มซึ่งเป็นอาหารของพี่น้องชาวภาคเหนือนะคะ แล้วก็ทุกคนเรียกได้ว่าก็ต้องเคยกินน้ำพริกอันนี้นะคะ เราก็เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลย แล้วก็มีสูตรแล้วก็มีวิธีการทำนะคะ ที่หลายแบบมากๆเลย แต่วันนี้เราจะมาบอกในอีกแบบหนึ่งค่ะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะใช้เป็นพริกหนุ่มค่ะ พริกหนุ่มที่จริงนะคะ เขาต้องย่าง แต่วันนี้เราไม่มีเครื่องย่างค่ะ เราก็จะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ ย่างเขาไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกหนุ่มจะสุกค่ะ ส่วนไฟนะคะที่เราใช้วันนี้ก็คือใช้เป็นไฟ 190 มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นหอมแดงแล้วก็กระเทียมในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำทั้งสองอย่างนี้มาคั่วให้สุกก่อนค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ เททั้งสองอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะคั่วจนกว่าทั้งสองอย่างจะสุกค่ะ แก๊สที่ใช้ไฟที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ แต่จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนจริงๆนะคะ เขาก็จะนำไปเสียบไม้แล้วก็ย่างเอาค่ะ พริกก็ด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้ในการที่จะย่างนะคะ มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ในปัจจุบันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพริกหนุ่มกันนะคะ ว่าเขาสุกหรือยังค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เวลาค่ะ แค่เราเปิดดูเลยว่าพริกสุกหรือยังนะคะ ตอนนี้ค่ะพริกก็สุกแล้ว ไม่ต้องกลับด้านเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หยิบมาดูแล้วก็สังเกตดูเอาเองเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พริกหนุ่มนะคะ เขาจะมีเปลือก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลอกเปลือกเขาออกค่ะ ก็ลอกออกได้ง่ายๆเลยค่ะ ลอกเปลือกของพริกหนุ่มหมดแล้วค่ะ ทั้งหมดเลยก็ได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งโครกค่ะ จากนั้นหอมกับกระเทียมค่ะ ให้เราใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ตำทั้งสองอย่างนี้ก่อนค่ะ ก็รวบรัดนะคะ ตัดภาพมาที่เราจะเอาความละเอียดของกระเทียมและหอมแดงเท่านี้ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่พริกหนุ่มลงไปค่ะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะ ขั้นตอนในการตำตรงนี้นะคะ เราจะไม่ตำให้พริกหนุ่มละเอียดไปเลยนะคะ จะต้องมีความเห็นเป็นเนื้อแล้วก็เป็นเส้นอยู่บ้าง เวลาเราใช้แคบหมูนะคะ ตักขึ้นมาก็ยังจะตักเป็นแบบพริกขึ้นมาได้ค่ะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่นะคะ เราจะเอาความละเอียดของพริกหนุ่มที่ประมาณเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ เราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือค่ะ เกลือเท่านั้นนะคะ ส่วนความเค็มค่ะ เราก็ปรุงไปแล้วก็ชิมไป ส่วนใครที่ชอบเป็นผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ตำแล้วค่ะ แค่เอาทัพพีนะคะ คนๆให้เข้ากันแค่นั้นพอค่ะ ตอนนี้น้ำพริกหนุ่มของเราก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็ตักน้ำพริกหนุ่มนะคะ ลงในถ้วยน้ำพริกเลยค่ะ น้ำพริกหนุ่มก็เข้าสูตรแล้วค่ะ กับแคบหมู ทีนี้ก็จะมีเครื่องเคียงเป็นผักด้วยก็ได้ แต่วันนี้เราจะทานกับแคบหมูอย่างเดียวค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูน้ำพริกหนุ่มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ